สวัสดีครับมิตรรักแฟนวัวที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันพุธนะครับ
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ตัวที่นั่นไม่ใช่
พบกับราคาวัวตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับให้ดูชุดแรกเลยมาลงกันใหม่ๆเลย เป็นตัวเมียโทนสีแดงล้วนๆเลยนะครับ ทั้งหมดวันนี้กี่ตัวอาร์ตที่ชุดนี้
20ครับ
ครับผม ราคาอดีต 800,000 บาทนะครับอดีตเคยราคา 800,000 บาทนะชุดนี้นะเป็นวัวดีใช่ไหมอาร์ต
ซื้อมาสาวนะ 800,000เนี่ย
วัวดีครับซื้อยกฝูงมา
เป็นจับยกฝูงมานะเป็นวัวดีครับ ซื้อมาตั้งแต่ ตอนสาวๆแล้วเขาผสมเทียมเองใช่ไหม
ผสมเทียม
ครับ นี่ จะไล่ให้ดู
ตัวนางอ้วน 3ตัวไม่ใช่
กันนะ
ตัวนางอ้วน3ตัวคนตั้งหาก
คัดออกไปได้ไหม
มันขัดมันจะได้นี่ตัวแล้วนี่
วัวนางคนละฝูงใช่ไหม
ตัวนี้ไม่ใช่
อันนี้คนละฝูงคัดไปเลย
ตัวนี้เดี๋ยวเปิดราคาต่างหาก
ราคาต่างหากนะครับ ชุดนี้20ตัวเป็นฝูงเดียวกันอยู่ด้วยกันนะ เห็นชัดเจนเลยนะว่าเป็นวัวที่ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับเป็นวัวดีนะแต่ขาดน้ำเลี้ยง เรื่องกินอยู่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ
หันไปมองสิหันไปมองสิ
เมื่อกี้วัวนางลงไปแล้วไม่ใช่นะตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวให้คัดแป๊บนึงนะ มาชม รายละเอียดของชุดนี้วัวนางกี่ตัวอาร์ต
6แม่6ลูก
เป็น12ตัวนะคู่แม่ลูก12ตัวนะพี่น้อง
สองนะ
วัวนางกี่ตัว
คนนั้น2ตัว
มันก็นางไอ้พวกนั้นก็นาง
วัวนางสอง นางสองอันนี้นี่มีลูกวะเนี่ย
น่ามีลูกตัวผู้
อันนี้มีลูกนะครับอันนี้ลูกตัวผู้นะพี่นะ นี่ลูกนี่ชุดลูกเล็กสุดคือตัวนี้ไหม สับ
ตัวนี้นี่ที่แม่ที่ไม่มีลูกคือตัวนี้
แม่นี้ไม่มีลูกครับ เป็นแม่แต่ไม่มีลูกเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ถูกแล้ว
ตัวนู้นครับ ตัวนี้มีตัวนี้ลูกตัวเมีย
ตัว นี้มีลูกตัวเมียครับ
ตัวนี้ไม่มีลูกอะไรนี่ตัวนี้นี่ ตูดเบอร์เนี่ย ลูกมันโตคนตาย
อ๋อลูกมันตายใช่ไหม
ตัวนี้
ตัวนี้ไม่มีลูกนะตัวนี้เป็นตัวเปล่า เนาะ
ตัวนี้เป็นงัวนาง
นี่เป็นนางครับ มีเบอร์ด้วยนะมีตีเบอร์ประมาณกี่ตัวมัวเบอร์นะ
งัวเป็นลูกเอฟนะกูไม่ใช่เลือดร้อย
ไม่ใช่เลือดร้อยนะครับ
เป็นงัวไล่เอฟ ตัวนี้ไม่มีลูกเป็นงัวสาว
ตัวนี้ตัวไหนมาสาวใหญ่เนาะ นี่ครับหัวโล้นนะครับดูรายละเอียดกันให้ดีนะพี่น้อง
บอกพูดเลย
<laughs>
เดี๋ยวบอกให้
มาราคายกเท่าไหร่
270,000ครับ
270,000ราคาลองยกนะ20ตัวนี้
ต่อรองกันได้
มาต่อรองกันเองหรือจะแยกจะยังไงก็มานะครับเป็นแม่ลูก12ตัวคู่แม่ลูก แล้วก็ตัวเปล่าๆอีก8ตัว เนาะ
ตัวเปล่ามากงัวนางมาก
เป็นตัวเปล่าวัวแม่เปล่าวัวนางสาวมีนะครับ
แม่
ลูก แม่ที่ไม่มีลูกมี 1ตัว
มันเป็นตะกอนตัวนะ
แล้วก็มีตัวผู้นี่1ตัว อ๋อมีตัวผู้1ตัวอันนี้ลูกมันตัวเมีย นี่ลูกตัวผู้แม่ไหนไม่รู้นะ มันจะจับมาแยกกันเองแต่ว่า
น่าจะแม่นี่แหละ
เชื้อดีแหละน่าจะแม่นี้เอาน่าจะ
ตัวลูกตัว
ลูกตัวนี้นะครับ
น่าจะแม่นี้ น่าจะใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นวัวหัวโล้นนะครับ อันนั้นฟาร์มอะไร
ทุกตัวเลย
หัวโล้นทุกตัว
TN หัวโล้นทุกตัวนะเป็นหัวโล้นทุกตัว
มีนางที่มันมาเกิดแล้วเขาไม่ได้ทำเข่าส่งเลย
นี่ครับ อันนี้ฟาร์มอะไรไม่รู้ TN นะ TN นี่ เป็นวัวดีนะพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงเฉยๆ มาชมกันได้มาติดต่อกันได้ นะครับมาเลือกเอาเลยที่วังประจบครับ ให้ชมรายละเอียดไปแล้วนะครับประมาณนี้นะ
ถ้าแยกก็ติดต่อมา
จะแยกก็ได้จะยกก็ดีนะครับติดต่อมาได้เรื่องรถเรื่องอะไรพูดรถลาอะไรพูดกันได้นะครับมีพร้อมส่ง ทั้งรถเล็กรถ6ล้อ10ล้อเบอร์โทรอาร์ต
0898577891
ครับผม และมีนางอีกข้างหลัง
โอ้ยนางข้างหลังสวย
ต่างหากประมาณเท่าไหร่ นางสวย
นางสวย3ตัว
คนละฝูงนะ
ใหญ่
เอานางชุดนี้ครับ3ตัวครับ3ตัวร้องเท่าไหร่อาร์ต
เข้าไปที่
อ้าวงวเปียว
ไม่เปลี่ยนหรอกเข้าไปเลย
อ่ะร้องเท่าไหร่
ลองตัวละ 15,500 ครับ
15,500ครับอีกกี่เดือนผสมได้อาร์ต
ใกล้เคียงแล้วแหละท้องตัวนึงไหมท้องตัวนึงไหม
มันทับไปตัวอะไรตัวขาว
ตัวขาวทับไปแล้ว
ตัวขาวทับไปแล้ว ตัวขาวทับไปแล้วนะพี่นะ ตัวขาวนี่ทับไปแล้วครับ ร้องตัวละ 15,500 บาทเชื้อดีสะดือดี
ราคาร้อง
ราคาร้องอยู่ต่อรองกันได้ ครับผมสนใจติดต่อในห้อยอาร์ตเลยครับ จัดระเบียบก่อนครับเนาะในออยบ้านสวน
สวัสดีครับ
สวัสดีมากครับมากี่ตัวครับในออย
มา26ตัวครับ
ครับขายได้กี่ตัว
ขายได้9ครับ
เหลือ เท่าไหร่
เหลือ17ครับ
17อ๋อก็โล่งใจหน่อยที่มี17ตัวเนี่ยอาทิตย์หน้าก็ไม่ต้องหามาอีกแล้ว
เดือนหน้าต้องเอาไม้1รถครับโก
อ๋อมีเติมมาอีกนะ
ครับ
เพราะอะไรมันถึงเหลือ17แล้วพี่
มันคนซื้อมันมาซื้อน้อยตัวครับคนซื้อน่ะมีครับ
ครับ
แต่ว่าซื้อกันคนละน้อยตัวครับ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ
แล้วตรงรอยเขาไหม
มันก็พอได้ซื้อได้ขายบ้างครับผม
ครับผมไป
ครับ
นายออยจะให้ดูอะไรก่อนแบบไหนดี
ให้ดูแบบนี้ครับ
เอาแบบนี้กี่ตัวครับ
16 ตัวครับ
ชุดนี้16ตัวเลยที่ยังไม่ได้ขายเลยนะ
สองคอกนี้ครับผม
ครับผมราคาเดียวกันไหม
แยกไว้ครับ ราคาเดียวกันครับ
ครับแบบนี้ฟันแท้ประมาณกี่ซี่เนี่ยอ๋อ
สองซี่มี ใกล้จะถ่ายมีครับเนี่ย
มีตั้งแต่ยังไม่ผัดฟันขึ้นไปนะอ่อนๆอย่างนี้ยังไม่ผัดนะ
ยังครับแต่หนังดีเชื้อดีครับผม
ยังนะ นี่ครับอันนู้นก็ยังไม่ผัดเนาะ
ครับที่ผัดที่เคี่ยวฝันสี่ก็มีครับ
ครับผม
พวกแก่ๆแบบนี้ครับโกเนี่ย
นี่อย่างนี้แก่ๆครับเขาเด่ๆอย่างนี้ครับ
แบบนั้นครับฝันสี่ครับ
นู่นครับ รองไว้ที่
26,500ครับ
16ตัว
ครับ
ราคาร้อง
ครับ
26,500นะครับ
ครับผม
มาต่อรองกัน
เนี่ยแก่ๆมีครับโกเนี่ย
แล้วมีคนมาต่อบ้างไหมชุดเนี้ย
ไม่เคยต่อไม่เคยแยกอะไรเลยครับโก เพราะว่าคนเขาซื้อน้อยตัวครับ
ครับผมมาแล้วตัวนี้ ยังไงเอ่ย
ตัวนี้รอยเล็กครับ
ครับ
ลูกเลี้ยงได้ครับ
ตัวนี้ร้องเท่าไหร่
ตัวนี้ร้องไว้ 17,500 ครับ
17,500นะวัวไม่ถึง
ครับ
20,000 นะครับ
ไม่ถึงครับ
เอ้ยพี่ชอบเขาไม่ซื้อแบบนี้
พี่ชอบเอา120,000ครับ
อ๋อ
ซื้อไปคู่หนึ่งครับ
ครับนี่ 17,500นะครับ
ครับ พี่ชอบเอาไปคู่หนึ่งครับ
ครับผมมาแล้วชุดนี้ล่ะ
ชุดนี้ขายแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ขายไปตัวละ 25,500 ครับ
ชุดนี้นะปั๊มตราสอเสือ
ครับ
สอเสือนะครับ 25,500 บาท
ครับ
4ตัว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ฟันแท้ประมาณกี่ซี่เนี่ยอ้อย
น่าจะสองซี่โก
ครับผม ฟันแท้2ซี่ได้นะครับแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
25,500 บาทขายให้กับ
ขายให้พี่สันครับ
พี่สันสุพรรณบุรีนะครับไปขุนเองนะครับ
ครับ ครับ
25,500 นะครับ แล้วแบบไหนอีกไหม คู่นู้นนะ
ตัวนู้นครับตัวนู้นตัวเล่ไกลๆขายไปแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนู้นขายให้พี่มนครับ
พี่มนต์บ้านตากใช่ไหม บ้านตากใช่ไหม
พี่มนตากครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
24,000 ครับ
ตัวนี้ 24,000 นะพี่น้องนะ
ครับ
ฟันแท้ประมาณ
โอ้โหตัวนี้สี่ซี่แล้วครับโก
ครับผมแล้วตัวนู้นล่ะ
รวมกับชุดนู้นครับ
ตัวนู้นรวมด้วยในชุด 25,500 นะครับ
ครับ
โอเคถ้าใครสนใจอยากจะได้วัว
ครับ
ชุด
16 ตัวครับยังไม่ได้แยกได้คัดเลยครับโกสักตัวครับ
16 ตัว โอเคเบอร์โทรครับ
0881556350 ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
พบกับพี่บุญเกิดครับ
ครับ
จากสุโขทัยบ้านสวน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่สวัสดีมากครับพี่มากี่ตัวครับ
วันเช้าวันพุธ
มากี่ตัวพี่
17ครับ
ขายไปได้
10 ตัวครับ
10ตัวเหมือน
ยังอีก7 ตัวครับนี่ครับ
ชุดอีก9ตัวเมื่อวานนะเนาะที่ขายไปนะ
ครับผมครับผม
ชุด9ตัวแล้วก็ไอตัวหัวโล้นบามันสีแดงๆตัวนึง
ครับผม
ตัวนั้นไปเท่าไหร่นะ
35,000ครับ
35,000นะครับร้อง 40,000 ขาย 35,000นะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาชมที่
ที่วัวยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขาย7ตัวนี้อยู่หน้าเราเนี่ยมีบามันมีชาโลเล่
ครับผม ตัวนี้ตัวนึง
แล้วก็ประมาณตัวนู้นนะครับ 1 2 3
ครับผม 1 4 5 6 7
4 5 6 7นี่ราวนี้นะครับ
ครับผม
7ตัวนี้ร้องไว้ที่
ตัวละ 21,000 ครับ
21,000 นะครับ
ใครสนใจก็โทรหาครับ
20,000 ต้น ต่อรองได้
ต่อรองกันได้ครับ
ฟันแท้กี่ซี่ครับ
ฟันแท้4ซี่2ซี่แล้วครับแก่ไม่ต้องกลัวครับ
วัว 2 ซี่4 ซี่ครับแก่ๆครับพี่อย่างนี้นะครับ
ครับ
เป็นวัวมาจาก
เหนือครับ
เหนือครับจังหวัดน่านครับ วัวมาจากจังหวัดน่านนะพี่นะ
ชุดนี้ไปเลี้ยงที่ หมอกล้วยไข่เจ๊เขามาซื้อใหม่
นี่ มาแล้วก็ชุดนี้ที่ขายไป9ตัว
ครับผม
9ตัวเท่าไหร่นะพี่
245,000 ครับ
245,000
ครับผม
9ตัวครับชุดนี้ครับไปกำแพงเพชรเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
ไปขุนที่กำแพงเพชรครับหมอกล้วยไข่ครับผม
ไปขุนที่กับ หมอกล้วยไข่กำแพงครับ
เขาบอกว่าหมอกล้วยไข่นะครับ
ครับผม
เจ้ามาใหม่ครับมาซื้อใหม่
เจ้ามาใหม่ครับ เฮ้
นี่
เฮ้ นี่ครับถึงไอ้ตัวนี้คือคู่นี้ครับ
นี่ครับฟันแท้ประมาณ4ซี่นะครับแบบนี้นะครับ
ครับ 4ซี่2ซี่ครับ
ครับผมคู่นี้ด้วย
ครับผม
นะราคายกไปเลยนะครับ สวยๆอายุดีๆครับวัวเมืองน่าน
ได้ขาย แต่ไม่ค่อยจะเหลือก็ยังดีครับ
อ๋อยังดีใช่ไหม
ยังดีแต่ยังดีได้ขายครับ
โอเคครับผมมาถ้าใครสนใจ7ตัวนี้
ครับผม ใครสนใจ7ตัวนี้โทรมาหาผมเลยครับ
เอาเบอร์โทรครับพี่
081ครับ953 9541ครับ
ครับผม
ดูตัว
ตัวส่งพ่องัว
ครับ
แต่ไม่ได้ขายเป็นพ่องัวนะเป็นขายไปเป็น
เอาไปเป็นงัวขุนครับ
วัวเข้าขุนนะครับ
พ่องัวคอยไม่ไหวครับ
<laughs> พ่องัวขอยไม่ไหว ขายไปเข้าขุนเลย
นี่ครับ
อึ๊บ นี่นะครับ 35,000 นะครับไปแล้วนะครับแบบนี้ครับ
ครับผม ไปแล้วครับ 35,000 ครับ
นี่ ไปสำหรับเข้าขุนครับตัวนี้
ไปเข้าขุนที่เจ๊อ้อม
ครับผม ชาโลเล่ครับคู่นี้นะครับ2ตัวนี่ ปล่อยอิสระเลยคู่นี้ฟันแท้ประมาณฟันแท้สิ2ซี่นะ ครับร้องไว้ที่ 55,000 บาทครับ สนใจมาต่อรองกันได้ครับ ของนักสืบนะครับ นี่เรื่องกินไม่ต้องห่วงครับ 55,000 ตัวละ 27,500 ครับต่อรองได้ ครับของในกั้งจากบ้านวังแดดนะครับวันนี้มากี่ตัวในกั้ง
มา15ครับ
ขายได้กี่ตัว
ขายไป6ครับ
เหลือ9
เหลือ9ครับ
แล้วชุดนี้มีกี่ตัว
ชุดนี้7ครับ
ชุดนี้7ตัวฟันแท้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
2ซี่4ซี่
ครับไม่เกิน6เนาะ
ครับ
ครับ7ตัวนี้ร้องไว้ที่
26,500ครับผม
มีคนมาต่อบ้างไหมแบบนี้
มีครับ
เขาให้เท่าไหร่
เขาให้ไว้24,000ครับ
ได้ทุนไหม
ได้ทุนครับ
ได้ทุน
ครับ
แต่ไม่ได้กำไร
แต่ไม่ได้กำไรครับ
พอได้นะ
<laughs>
นี่นะครับ 20,000 เท่าไหร่นะ
26,500ครับ
6,500ราคาร้องอยู่ต่อรองกันได้
ครับ
ชุดนี้7ตัว เคยขุนไหมชุดนี้ในกั้ง ร้อยแบบนี้เคยขุนไหม
ไม่เคยครับตัวนี้
คิดว่าจะออกประมาณเท่าไหร่ถ้าน้ำหนักปลายทาง
500 กว่าครับ
500กลางปลายต้นยังไง
กลางๆนะครับ
500กลางๆนะครับวัวแบบนี้นะพี่น้องนะ
มันมีโตมีเล็ก
ครับผมแล้วชุดไหนอีก
แล้วนุ่น2ตัวครับ
คู่นู้นนะเราไปไม่ถึงนะประตูปิดไว้คู่นู้นขายไปยัง
ครับ ยังครับ
เอาลองไว้เท่าไหร่
35,000ครับ
ตัวละ 17,500
ครับ
ราคาร้องอยู่นะครับฟันแท้กี่ซี่
2ซี่ตัวนี้4ครับนุ่น2
อย่างละตัวนะครับจะเป็นสายพันธุ์อะไรแบบนั้นนะ
นะครับ
เขาเรียกสายพันธุ์อะไร
ไทยใหญ่ครับบอมมันไทยใหญ่
ไทยเนาะบรามันผสมไทยเนาะหน้าก็จะเป็นไทยๆอย่างนี้นะครับ
ครับ 4 6
ประมาณนี้แล้วชุดไหนอีก
หมดแล้วครับ
ชุดนี้ของใคร
ของจะจบครับ
ขายไปยัง
ขายไปแล้วครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่รู้ไหมในกั้ง
นี้23,000ตัวมัดครับ 29,500ครับ
ขายไปแล้วเนาะ
ครับ
นี่นะแบบนี้นะ 29,500 ครับพี่ นี่ 29,500 3ตัวมีแดง2แล้วก็ดำๆนุ่นหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วก็คู่ขาวพอรู้ไหม
คู่ขาวตัวนี้ขายไปแล้วครับ
ไหนครับ ตัวเดียวใช่ไหม
ครับผม
หรือคู่กันตัวนี้เท่าไหร่
ขายไป 23,000ครับ
ครับไล่ให้ดูหน่อยครับติดเนื้อเนาะ
ครับ
นี่ครับแบบนี้ 23,000 นะครับโอ้ใหญ่โตจริง ในกั้ง สถานการณ์วัวปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะ
โอ้ช่วงนี้
คาดเดาได้ไหม
คาดเดาอะไรไม่ถูกเลยครับ
เพราะอะไร
กิโลครับโก
มันถูกหรือมันถูกหรือมันแพง
มันถูกครับ
ถูกลง
ครับถูกลงครับ
ในกั้งพอจะรู้สาเหตุไหมเพราะอะไร
ไม่สาเหตุไม่รู้เพราะอะไรครับ แต่เนื้อกิโลเท่าเดิม
เนื้อเท่าเดิม
ครับ
แต่ตัวเป็นถูกลง
ครับผม
เริ่มมันเลยกระทบกระเทือนถึงวัวซากเราเนี่ยเนาะ
ครับผม
ขายลำบากใช่ไหมโอเคเบอร์โทรในกั้งเบอร์อะไรครับ
0879436325ครับ
โอเคขอบคุณครับนี่พบกับ
ลูกลูกลูก
ข้อของพี่โจนะวันนี้พี่โจมาคนเดียว
ครับมาคนเดียวลูกชายไม่ได้มา
ครับ ครับผมมากี่ตัวนะพี่
มา41ตัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีมากครับพี่โจ
ครับผม
41ขายได้
ขายได้25เหลือ16ครับ
ครับผม16ตัวไม่ต้องปีนไม่ต้องปีนนี่เห็นแล้วจะปีนอย่างเดียว
ก็
16ตัวนี่มันเป็นงัวอะไรที่เหลือ
<laughs> มันเป็นรุ่นนี้ครับ
อ้าวชม
24,000สักแก่ๆอย่างเงี้ยครับ
นี่นะ ราคาเดียวกันเลยไหมรุ่นเดียวกันเลยไหม
ชุดเดียวกันเลย13 ตัว
นี่ ฟันแท้เกตซี่พี่
เขี้ยว2แล้วก็ยังไม่ฝัด
นี่นะ 24,000 นะ
แต่ส่วนมากจะฟัน2ซี่
ครับร้องอยู่นะครับ 24,000 ครับ
ครับ 24,000
มีคนมาต่อไหมพี่
ไม่มีเลยชุดนี้ คนมาซื้อน้อย
ครับผม 20,000 กลางนี่นะ
ครับ
เงียบๆเนาะ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่พี่ว่า
ผมว่าน่า300กลางๆครับ300กลางๆเนี่ย30-40 โลอะไร
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
24,000ร้องอยู่
ครับ 24,000ต่อได้ครับต่อรองได้
มา ครับแล้วชุดนี้ล่ะพี่
ชุดนี้ขายไปตัวละ16,000ไปที่น้ำลาด
น้ำลาดบ้านด่านลันหอย
ลุงเนีย ลุงเนียครับ
ลุงเนียบ้านด่านลันหอยนะครับ
ซื้อ2ชุดซื้อตัวละ28,000ลดเงิน 1,000 4ตัว เดี๋ยวมันอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับชุดนี้5ตัว
ชุดนี้5ตัวครับ
หมื่น
16,000ครับชุดนี้ไม่มีกำไรเลยครับ <laughs> ซื้อเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น
นี่นะ ครับ16,000นะครับ
<laughs> ครับ 16,000ครับ
นี่ พัดฟันยังพี่
ตัวนี้เขี้ยว2ครับ
นี่ฟันสองเนี่ย
ครับ นี่ยังครับยัง
นี่ยังนะนู่นอ่อนๆอยู่นะ
ครับตัวนี้ไปแล้ว
ไปปล่อยร้อยยุหน่อยเนาะ
เขาไปปล่อยไร่ทุ่ง
ไล่ทุ่งเนาะนี่
ครับไร่ทุ่ง
ไล่ทุ่งแต่ไม่นานครับแบบนี้
ครับไม่นาน
ไม่นานไม่นานเดี๋ยวก็ได้เข้าขุนเลย
ครับ
นะครับ
รักแก่ดี
คอกนู้นแล้วพี่
คอกนี้ของทีมงาน ป่าชาติครับ
พี่ชาติ
ชาติสุพรรณ
จากสุพรรณบุรีพี่สันไหมเนี่ย
ครับ พี่สันครับ
พี่สันไหมกี่ตัวนี่พี่
6ตัวครับ
ครับผมราคาครับ
25,000ครับ
25คัดจากกี่ตัว
คัดจาก9ตัว เหลือ3เอามา6เอาไป6ตัว
อ๋อคัดจากวัว9ตัวนะครับ
ครับ
ใช้6ตัว3ตัวไม่ได้ใช้
ครับ3ตัว 25,000ครับ
25,000 บาทครับเป็นราคาขายแล้วครับ
ครับ
ฟันแท้กี่ซี่พี่
น่าจะเขี้ยว2เขี้ยว4ครับ
นี่นะ
ครับ
ฟันแท้ประมาณ2ซี่4ซี่นะครับ
ตัวนี้ ซีซี่ครับตัวนี้
ตัวนี้ฟัน4ครับ
ครับอายุแก่ดิ
ไปครับพี่
ครับ
ชมนะครับนี่นะครับ 25,000แล้วพี่เนาะ เดินให้ดูแล้วครับนี่
25,000ครับ
25,000ครับ
เขาชอบโยงโยง ยัง
โยงหูปล่อยๆไม่ต้องสเปคมาก
ครับขนาดนี้โยงโยงครับ
เนี่ย ลูกอีสานแน่นอนครับ
ลงอีสานโตในบ้านเรา
ครับผม พี่ไปหางัวจากไหน
เดี๋ยวนี้ไปแถวทางบ้านลานหอยครับ
ร้านหอย
ครับแล้วตลาด
แล้วก็ชลาดแล้วก็ตลาดอื่นร่วมด้วยนะ
ครับ ซื้อในตลาดมารวย
รวมไปรวมมา
ครับซื้อตลาดมารวย แต่มารวยได้10ตัวนัดนี้
อันนี้3ตัวยังไงพี่
3ตัวที่ยังไม่ได้ขายครับ
อ๋ออีกชุดหนึ่ง นี่ที่เขาคัดที่พิชาติคัดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
หรือไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ชุดนี้ชุดโต
ครับ
28,500
28,500 3ตัวเนาะ
ครับราคาร้องอยู่
ราคาร้องอยู่นะ 28,500นะครับฟันแท้กี่ซี่พี่
ครับ บันแท้เขี้ยว4ครับ
อ๋อ4ซี่ครับ
สี่ซี่แต่ตัวนี้ยังไม่ผัดโตแต่ยังไม่ผัดตัวกลางยังไม่ผัด
ตัวกลางเนี่ย ยังไม่ผัดนะครับเพราะหูมันยาวๆตัวนี้ฟัน4
ตัวนี้เขี้ยว 4 ครับ ครับตัวนู้น
ตัวนู้นก็น่าจะฟัน4แล้วมั้ง
ฟัน4ครับ4ซี่
นี่ครับ ประมาณนี้อันนี้นะพี่
ครับ ชุดนี้ขายไปให้ ลุงเนียน้ำลาด
อ้าวอีกหนึ่งชุดที่พี่โจ้ขายโตหน่อย
ครับ 28,000 ลดเงิน 1,000
ชุดนี้ อ๋อ
ครับ
28,000นะครับคูณ4แล้วก็ลบไป
ครับ
1,000 ก็ตก
ตัวละ 27,100
750มั้ง
50
27,750 นะครับ
150 ครับ
นี่
4ตัว
ชุดนี้พอมีกินไหม
ชุดนี้ มันมี17ตัว พี่บินคัดไปตัวละ 30,000 10ตัวเดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะเดี๋ยวไปดูชุด10 ตัวนะ
แล้วก็ชุดนี้เหมือนขายถอดไป
หมดไหม17ตัวชุดมันเนี่ย
เหลือ3ตัวนี่ครับ
อ๋อ วัว17ตัว
ครับ
ขายไป10ตัวก่อน
10ตัวก่อน
10ตัวก่อนแล้วก็เหลือ7 แล้ว 7แล้วก็ขายนี่ไป4
แล้วก็มาเหลือ 7 แล้วก็ เขา เขามาคัดเอาไป4
คัดเอา4ครับอย่างนี้ 20,000 เท่านั้นนะพี่นะ
ก็เหลือ 3 27,750
7,750
ครับ
คัดไป4ก็เหลือชุดนี้3ตัวโยงๆหน่อยแต่ว่าหูมันปล่อยๆ
ครับ เดี๋ยวด้านหน้าทำให้ถูกลง
หูไม่สั้น นะ
ทำให้เหลือราคาประมาณ 6,000 7,000
ครับก็หาตัวมาตัดมารวมมาใส่กันไปแต่ตัวเสมอกันนี่แหละไม่ดึง
มาตัด เข้าชุดใหม่ รุ่นเดียวกันนี่ครับ
ครับผม
จะหาทำราคาใหม่
อ๋อได้
<laughs> ครับ
ไป
แต่ชุดนู้นน่าสนใจชุดที่
ครับ
24,000 อ่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดู
ชุด
ไอ้10ตัวนั้น
10ตัวครับ
ครับที่คัดชุดแรกเลย
ครับ
ครับผม มาชม10ตัวครับที่คัดขายเป็นชุดแรกเลยนะ
ครับชุดแรก ตี 5 <laughs> เปิดไฟส่องไฟขายกันเลยครับ
17ตัวคัดเอา10ตัว คัดก่อนค่อยว่าราคาเงี้ยเหรอพี่
<laughs> ครับ คัดแล้วค่อยตกลงราคา
ครับผม นี่ ไปสุพรรณบุรีครับ
นี่
ตัวละ
30,000ครับ
30,000ถ้วนนะครับ
ครับ 30,000ถ้วนพอดีครับ
10ตัว 300,000 บาทฟันแท้กี่ซี่ครับ
แค่ว2แค่ว4ครับ
2ซี่4ซี่นะครับ
ครับ
แบบนี้พี่โจ้ไปเอาจากไหนไร่ทุ่งไหม
ไล่ทุ่งครับ
ไร่ทุ่งสุโขทัย
ครับ
นี่ ชมนะครับพี่ แบบนี้ 30,000 บาทครับ
ครับ
ปลายทางจะออกเท่าไหร่ ทางบ้านพี่น้องทางบ้าน ช่วย พิจารณากันด้วยนะครับว่า
หน้า 600กลางๆครับ
ขุนติดเท่าไหร่ครับ4 เดือนครับ ถ้าขุน4 เดือนเขาจะออกน้ำหนักกี่กิโลนะครับประมาณกิโลนี่ 30,000 บาทครับพี่แบบนี้
ครับ
สวยๆเลี่ยมๆเลย
สวยดี
ครับผม เตรียมตัว
สวยทุกตัว
ขึ้นรถในวันพรุ่งนี้นะครับ ชมครับวัวตัวละ 30,000 บาทครับ สมัยแพงๆพี่โจ้ขายเท่าไหร่แบบนี้
42,000ครับ
42,000
42,000ครับ
42,000นะเคยขายได้
ครับ 42,000ครับ
ขายได้แน่นอนนะครับ 42,000 สมัยสดๆนะ
ครับ 42,000รุ่นโบมโบม4 ปีที่แล้ว
ครับผม อะไรไปทางไหนพี่
ครับ
สเปคดีจัง โย่งครับสูงยาวเขาดีนะ ชมครับนี่เป็นตัวอย่างในการซื้อขายนะครับกับตลาดเราของพี่โจ๊ะ
ครับ มาทุกอาทิตย์
มาทุกอาทิตย์ทุกนัด
ครับนัดละ40ตัวทุกอาทิตย์
สั่งได้ สั่งได้จะเอาร้อยไหนเอาแบบไหนครับ
ครับ โทรสั่งได้
มีให้คัดนะครับนี่
มีให้คัดมียกได้คัดได้
มีให้คัด
แล้วแต่ครับ
ไม่บังคับครับผมแล้วแต่พี่ชอบเพราะว่าราคากันไปนะ
ถ้าคัดก็จะแพงนิดนึงแต่ได้ตัวดีไป
ได้ตัวดีนะครับ
<laughs> ได้ตัวที่ถูกใจไป
ครับผมโอเคเบอร์พี่โจ้เบอร์อะไร
0979284535 ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
500 600ก็ไม่ให้
<laughs> พี่บุญนะครับมาจากลำปางกำลังบ่นอยู่เนี่ยพูดถึงชุด5 ตัวเมื่อวาน
เนี่ยจะไปซื้อได้แล้วเนี่ยตัว30,000เนี่ย
5ตัวเมื่อวานนี้พี่บุญร้อง30,000เท่าไหร่
32,000
32,000นะครับปิดการขายไปแล้ว นี่นะปั๊มเบอร์ไปละ30,000เท่าไหร่
34,000
400ฟันแท้กี่ซี่พี่บุญ
6อ่ะ
6นะ1 2 3 4 5โน้นนะครับที่ว่าร้อง32,000เมื่อวานนี้นะพี่น้องนะ
3 4 5
คงจะจำกันได้ที่มัดอยู่ข้างนอกนี้เนี่ยครับ32,000ครับขายไปแล้ว30,000 กับ 400 บาท ต้องตัดสินใจขาย
ถ้าไม่ขายก็เหลือ
แล้วก็พอจะมีไหมพอจะมีกำไรไหม5ตัวนี้
ไม่มี
หรือว่าไม่มี ขาดไหม
ทุนตัวมันยังขาดอีกตัวละ100อยู่เลย
<laughs> ละเอียดยิบ
ไม่รวมค่าใช้จ่ายนะ
ละเอียดยิบนะไม่รวมค่าใช้จ่ายนะพี่น้องค่าน้ำค่าฟางอีกเนาะพี่น้อง2ตัวนี้เท่าไหร่พี่
สองตัวนั้น52,000
52,000ครับ คู่2ตัวนี่นะครับเป็นบรามัน1ตัว เขายาวๆตัวนี้ออกสีดำๆร้องตัวละ26,000นะ52,000ครับนี่สีดำนะครับ สนใจมาต่อรองได้เลยของพี่บุญ มา10เท่าไหร่นะ
19ตัว
มา19เหลือ2แล้วครับ
อันนี้ไปสุโขทัย
มา ชุดชาโรเล่นี้ไปสุโขทัยกี่ตัว
5ตัว
1 2
3 4 5
3 4 5ตัวละเท่าไหร่เอ่ย
ตัวเฉลี่ยแล้วตกตัวเท่าไหร่28,000นะ27,000
27,000
นะ
ใหญ่ๆโตๆแบบนี้ นะ พันแท้กี่ซี่พี่บุญ
พันแท้6กับ4
ครับผมมีตัวนู้นเล็กกว่าเพื่อนเนาะ
ครับตัวนั้นเล็ก
เล็กหน่อยอ่อนหน่อยนี่ไอสี่ตัวนี้ดึงสบายเลย27,000นะครับ ไปข้างในต่อพี่
อันนี้7ตัว
ขายได้ก่อนเลยใช่ไหม7ตัวนี้
7ตัวนี้ขายได้ก่อนแต่เขาขอ เขาว่าเอาว่าไป
อ๋อชุดนี้เท่าไหร่
ชุดนี้34,600
34,600 บาทนะครับ โอ้โห1 2 3
5 6 7เนี่ยตรงเนี้ย
4 5 6 7นี่ใหญ่ๆแบบนี้ครับไปสุพรรณไหม
ใช่
อ๋อสุพรรณบุรีนะครับใหญ่ๆอย่างนี้นะครับของพี่บุญมาจากลำปางสเปคดีขายได้ก่อนเลยสายลำปางครับพี่
ในสุพรรณ
สถานการณ์ตลาดงัวที่บ้านเป็นไงพี่
ก็พอมีตัวอยู่
มีตัว
แต่คนซื้อเยอะ
คนซื้อเยอะ ราคาเป็นไง
ราคาก็มันเป็นตัวละตัวที่ถูกก็ถูกตัวที่แพงก็แพง
อ๋อถั่วเฉลี่ยกันไปแล้วแต่จังหวะจะเจอเนาะ
เฉลี่ยกันไปอ่ะ ไม่ได้ทุกตัว
ครับพี่เอาเบอร์โทรพี่บุญเบอร์อะไร ครับ
086 183 8913
โอเคขอบคุณครับ
ปี 2 ปีละ
ครับ มาพบกับคอกพี่ทวนจังหวัดพะเยามากี่ตัวนะพี่
เอามา20 ตัวครับ
คนลาวได้เดินมาถึงนี่ไหม เมื่อกี้
ไม่มา ไม่ได้มา
อ๋อเขาสั่งสเปคแบบนี้นะพี่แก่ๆ
เออ อ๋อ
ที่หน้ามีเอามาเด้อ
ครับมีครับ
บาร์มันแก่ๆ ชาเล่แก่ๆ
ครับ
คนลาวจะมานะครับวันอังคาร
อัน
อาทิตย์หน้านะครับ
อาคารหน้า
มาแน่นอนว่าเขาว่า ต้องการใช้วัว300ตัว
แก่ ซากหรือว่าอ้วน
อ้วนปิติดเนื้อ
อ๋อ
ผอมมากไม่เอา แบบนี้ละมั้งเนี่ยนะ
เออวันนี้
อย่างนี้ไปเท่าไหร่พี่
นี่คู่นี่เท่าไหร่นะ60,000
มีคู่บ่
คู่มันตัวนี้เลย
คู่นอนอยู่นู่นเท่ากันไหม
60,000 เออ
คู่เท่ากันไหม
ตัวนั้นตัวนอนอ่ะ
อ๋อตัวนอนฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับอันนั้นเขา
ตีตัวนี้เท่าไหร่
30,000ตัวนั้น 30,000เนาะ
อ๋อ พี
เออ่
ทวนตีตัวนี้30,000นะโอ้เนื้อมันก็เหลือกินแล้วนี่แบบนี้ไปไหนสุพรรณบุรีหรือไปที่ไหน
เออ ไป แม่สอด
อ๋อแม่สอด
ไปไหมเออ เสียต้งอะไร
ไปขุนที่ห้วยยะอุครับแม่สอดครับปางซ่านประมาณนั้น
ห้อยยาอุนั่นแหละ
นี่60,000เอ้ยเท่าไหร่
ครับ 60,000
60,000 เนาะตีตัวนี้ 30,000 ตีตัวนู้น30,000ครับไปแม่สอดนะครับกี่ตัวที่ขายให้ทีมงานแม่สอด
ตัวนั้น 30,000 5 ตัว
5ตัวมีตัวไหนอีก
เล่คู่หนึ่ง เล่
เชลเล่คู่นี้นะ
ครับ คู่หันหน้าเข้าหากันอ่ะ
เชลเล่ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ครับครับ ตัวนี้กับตัวทางโน้นอ่ะ
เท่าไหร่ตัวนี้
ก็คู่55,000ครับ ครับ
55,000ตัวละ27,500เป็นชาโลเล่ทั้งคู่
คู่ ครับ ครับทางโน้นอ่ะ
นอนอยู่นู่นนะ
ครับ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ไปของสุบินไป
เท่าไหร่
3 ตัว 91,000
91,000ตัวที่หนึ่ง
เออ ตัวนอน
ตัวไหน
ตัวนอนตัวนึง นอนกับยืนเนี่ย
ครับ ตัวนี้ตัวที่สอง
ครับตัวที่3นอน
ตัวที่สามมันนอนอยู่ข้างตัวนะครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะพี่
ตัวนี้อยู่ชุด5 ตัว5 ตัวผังนี้ครับ
5 ตัวเท่าไหร่
ตัวละ33,000ครับ
33,000นะครับนี่ไปแม่สอดเนาะ
ครับ ไป
ไปไหน
เสียโต้งไป
ไปไหนไม่รู้อ๋อ
สุพรรณไปนะสุพรรณ
สุพรรณเมืองการประมาณนี้หนึ่งตัวนี้ตัวที่สอง
ครับเหมือนกันนะ 2 3 4 5
สามสี่ก็นอนนู้น
5นี่ตัวหนึ่ง
ทั้งตัวนอนนี้นะครับ 33,000นะครับไปแล้วสเปคนี้
ครับ 33,000
ชุดไหนที่ว่าขายได้ก่อนพี่ทวน
ชุดใหญ่ครับขายก่อนคู่ผังนู้นครับครับ
มีชุดใหญ่นู่นนะ เดี๋ยวดูกันนะ มาอันนี้ปั๊มตราครับ 33,000ครับ นอนนะเขานอนพักผ่อนอยู่นะ
พักผ่อนก่อน
ไปต่อ ชุดใหญ่ไปที่ไหน
ไป
เมืองกาญสุพรรณ
เมกสุ
ทางภาคกลางเลยเนาะ
ภาคกลางละสุพรรณครับ
ไม่รู้
จะตรงกันละตรง
<laughs> ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้คู่ที่50,000 กว่า 52,000 ครับ
52,000 ตัวละ 26,000 เนาะ
ครับไอ้หูยาวเลย
ปั๊มตราแล้วนี่ แล้วตัวนี้ล่ะครับ
คราวนี้ชุด5 ตัว
ครับผม
ตัวละ40,000ครับ5 ตัวครับ
40,000 ถ้วนใหญ่สุด
ใหญ่สุด
ลองไล่ลูกหน่อยพี่ เท่าๆกันไหม
เข้ากัน
เมื่อก่อนพี่ทวนเคยขายได้เท่าไหร่
โอ้อย่างนี้ก็45,000มั้งเนาะเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยลูก
นี่ สถานการณ์วัวทางบ้านเป็นไงพี่
ก็พอมีตัวอยู่
แล้วราคาล่ะ
ราคาก็ มันคนซื้อหลายเลยเนาะก็ขึ้น
อ๋อมีคนซื้อเยอะด้วย
ซื้อเยอะด้วย ราคาก็
เริ่มขึ้นยังหรือว่าเริ่มลง
เริ่มจะขึ้นแต่บางคนก็ ยอมก็จะขายอยู่บางคนก็ไม่ยอมก็ไว้ก่อนอ่ะ
ไว้ก่อนนี่แบบนี้นะครับตัวละ
ครับ
40,000 ครับ5 ตัว ไปแล้วของพี่ทวน
ที่ยอมก็ยอม
ครับผม นี่ เอาเบอร์โทรพี่ทวนนะครับสายพะเยาวัวสเปคเบอร์โทรอะไร
0848065233
โอเคขอบคุณครับ
ครับ